ซึ่งเป็นโรคอุบัติใหม่ และเพิ่งสามารถตรวจพบได้ในเร็วๆนี้ โรคนี้มักพบในผู้หญิงวัยทำงาน ซึ่งจะมีภาวะแขนขาชาหรืออ่อนแรงได้ไม่แพ้ภาวะเส้นเลือดสมองตีบเลยทีเดียว ภาวะสมองและไขสันหลังอักเสบ ปัจจุบันเรารู้ว่าเกิดได้จากหลายสาเหตุ และหนึ่งในนั้นก็คือภาวะแพ้ภูมิตัวเองต่อระบบประสาทส่วนกลาง ซึ่งโรคนี้นั้นจะมีผลกระทบต่อสมอง ไขสันหลัง และที่สำคัญก็คือเส้นประสาทตา มีผลต่อการมองเห็น และโรคนี้มักพบในผู้หญิงวัยทำงาน ซึ่งจะมีภาวะแขนขาชาหรืออ่อนแรง ได้ไม่แพ้ภาวะเส้นเลือดสมองตีบเลยทีเดียว ภาวะแพ้ภูมิตัวเองต่อระบบประสาทส่วนกลางในปัจจุบันพบได้บ่อยมากขึ้น เนื่องจากความก้าวหน้าทางการแพทย์ทำให้ตรวจพบได้เร็ว และปัจจัยเสี่ยงต่างๆทางสิ่งแวดล้อม ได้แก่ พันธุกรรม อาหาร การขาดวิตามินดี และการติดเชื้อไวรัส โรคที่เราพบบ่อยในกลุ่มนี้คืออะไรบ้าง 1 ก็คือ multiple sclerosis หรือโรคปลอกเยื่อหุ้มประสาทเสื่อมแข็ง ซึ่งโรคกลุ่มนี้มักพบบ่อยในชาวตะวันตกแต่โรคที่พบบ่อยในชาวเอเชียหรือคนไทยก็คือ NMO Spectrum Disorder ซึ่งมีอาการอักเสบที่ไขสันหลังและเส้นประสาทตาเช่นเดียวกัน อีกโรคหนึ่งก็คือโรค MOG Antibody ซึ่งเป็นโรคอุบัติใหม่ และเพิ่งสามารถตรวจพบได้ในเร็วๆนี้ การวินิจฉัยแยกโรคเพื่อให้เกิดความแม่นยำนั้น ต้องอาศัยประวัติการเกิดโรคกำเริบที่ชัดเจนและมีการตรวจเพิ่มเติม คือการตรวจ MRI สมอง และต้องมีการฉีดสีร่วมด้วย 2 ก็คือการตรวจเลือดเพื่อค้นหาโรคภูมิแพ้ตัวเองอื่นๆ และการตรวจแอนติบอดีที่เฉพาะเจาะจงกับโรค NMO Spectrum Disorder และ MOG Antibody ในผู้ป่วยบางรายอาจต้องมีการตรวจน้ำไขสันหลัง เพื่อหาโปรตีนบางชนิด ซึ่งจะทำให้การวินิจฉัยนั้นถูกต้องและแม่นยำ การรักษาจะแบ่งเป็น 2 ส่วนด้วยกัน โดยส่วนที่ 1 ก็คือการรักษาขณะที่เกิดโรคกำเริบ โดยผู้ป่วยจะได้รับยาที่เรียกว่าสเตียรอยด์ หากไม่ตอบสนองต่อยายังมีการรักษาอื่น เช่น การเปลี่ยนถ่ายพลาสมา หรือการให้แอนติบอดีที่เราเรียกว่าอิมมูโนโกลบูลิน จากนั้นเมื่อการรักษาเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว การรักษาในระยะต่อไปก็คือการป้องกันไม่ให้เกิดโรคกำเริบ ซึ่งการรักษาเหล่านี้เรามีเป้าหมายดังต่อไปนี้ 1 ก็คือป้องกันไม่ให้มีการเกิดโรคกำเริบซ้ำ 2 ก็คือการสนับสนุนให้เกิดการซ่อมแซมระบบประสาทที่สูญเสียไป และสุดท้ายก็คือการฟื้นฟูร่างกายให้กลับมาเป็นปกติ ส่วนในเรื่องของการใช้ยานั้นจำเป็นต้องมีการวางแผนเป็นรายบุคคล โดยขึ้นอยู่กับความรุนแรงของโรคและโรคร่วมต่างๆ ทั้งนี้การวินิจฉัยจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ และการดูแลรักษาในระยะเริ่มต้น สามารถทำให้คุณภาพชีวิตของผู้ป่วยทุกท่านกลับคืนมาเป็นปกติได้ค่ะ